ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับโต้งอีกครั้งนะครับเพจร้านมีดคมนะครับช่องทางการติดต่อของเรานะครับก็มีในส่วนของตัวเพจนะครับเพจร้านมีดคมนะครับเพจสำรองของเรานะครับก็เป็นเพจรุ่งเจริญมีดคมนะครับในส่วนของตัวช่องทาง YouTube นะครับลูกค้าสามารถกดเข้าไปใน YouTube นะครับพิมพ์ในช่องคำค้นหานะครับว่าร้านมีดคมนะครับของเราจะขึ้นลำดับหนึ่งนะครับก็สามารถกดเข้าไปชมวิดีโอของเราต่างๆได้นะครับท่านไหนที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่เราจะอัปเดตให้ชมทุกสัปดาห์นะครับ หรือช่องทาง ไลน์นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับที่เราขึ้นไว้ให้ได้นะครับเข้ามาคุยเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อใน ไลน์ได้นะครับครับวันนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้นะครับเป็นในบรรยากาศป่าอีกครั้งนะครับเป็นป่าหมู่บ้านนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับวันนี้นะครับเป็นมีดเดินป่านะครับ ให้เข้ากับบรรยากาศนะครับ ตัวนี้เป็นด้ามไม้ประดู่นะครับ สวยงามนะครับเดี๋ยวให้ชมภายนอกกันก่อนนะครับ ไม้ประดู่นะครับ ด้ามก็เป็นในส่วนของตัวด้ามไม้ประดู่นะครับรมดำนะครับสวยงามนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาชมด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับสวยงามนะครับ ความยาวใบมีดนะครับอยู่ที่สิบนิ้วนะครับหน้ากว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นะครับสันหนาอยู่ที่เจ็ดมิลนะครับ นะครับค่อนข้างหนานะครับ หนามากนะครับแต่ว่าคมกริบนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับฟัน ด้วยนะครับวันนี้นะครับเข้าป่านะครับให้เข้ากับบรรยากาศนะครับ ตัวนี้นะครับ
ครับตัวนี้นะครับตีร้อนนะครับชุบแข็งนะครับอบคืนไฟสองรอบนะครับความยาวใบมีดนะครับอยู่ที่สิบนิ้วนะครับหน้ากว้างอยู่ สองจุดสอง นิ้วนะครับ นะครับ สันหนาอยู่ที่เจ็ดมิลนะครับตัวนี้นะครับค่อนข้างหนานะครับสามารถใช้งานหนักได้นะครับสามารถใช้งานหนักๆได้นะครับ สวยงามนะครับ โชว์ผิวดำนะครับตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวให้ชมกันชัดๆอีกครั้งนะครับ ครับต้องขออภัยด้วยนะครับคลิปนี้นะครับพอดีว่าเสียงมีปัญหาหน่อยหนึ่งนะครับ ครับตัวนี้ก็ถอยให้ดูไกลๆนะครับสวยงามนะครับ พกพาเข้าสวนเข้าป่าเข้าไร่นะครับเดินป่าได้หมดเลยนะครับสามารถฟันไม้ ได้นะครับตัวนี้นะครับ ไม้เล็กไม้ใหญ่นะครับได้หมดนะครับตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับตัวนี้นะครับ ครับด้ามเป็นด้ามไม้ประดู่นะครับรมดำนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปทดสอบกันด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปทดสอบกันเลยนะครับ
ครับสวัสดีอีกครั้งครับเพจร้านมีดคมนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ เราก็จะมาทดสอบนะครับฟันเจ้ามีดเดินป่าของเรานะครับตัวมีดเดินป่าเรานะครับจะมาทดสอบฟันไม้กันดูนะครับ วันนี้นะครับเราก็เดินสำรวจนะครับในพื้นที่ป่านะครับพื้นที่ป่า สมัยเด็กๆนะครับผมมาหาเห็ดหาอะไรนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเป็นบ้านคนค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ นะครับให้ชม ในส่วนของตัวมีดนะครับ ค่อนข้างหนานะครับมีน้ำหนักนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบฟัน ต้นไม้กันดูนะครับเดี๋ยวเราจะฟันต้นนี้นะครับ ฟันต้นนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะลองทดสอบฟันกันนะครับ ค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับฟันได้ค่อนข้างดีนะครับ สดใสเงางามนะครับสวยงามเหมือนเดิมนะครับ จะขยับ จะฟันให้ดูอีกครั้งนะครับ สวยงามนะครับใบมีดนะครับ อาจจะติดยางในส่วนของต้นไม้บ้างนะครับ ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสวัสดีครับ